วันนี้เป็นไงระยองเนี่ยนะมีคนติดโควิดเพิ่มขึ้น นะเพิ่มอีกเท่าไหร่ล่ะ ยี่สิบเจ็ดคนหรือสามสิบกว่าคนอะไรดูตามข่าวนะเป็นไงมาจากบ่อนการพนันผู้หญิงคนอายุยี่สิบห้าไปเล่นบ่อนการพนันในเขตเมืองระยองไป มีบ่อนอยู่ที่ระยอง นะครับ เขาติดโควิด นะ ผู้ว่าเอ้ยอะไรต้องบอกว่าใครที่ไปไปเล่นการพนันที่บ่อนนี้ก็ต้องไปไงมากักตัวมา มาพบแพทย์ แล้วถามว่าแล้วผู้กำกับคุณเกิดแล้วไม่ต้องติดคุกอะไรนะนะไม่รู้หรอกครับว่ามีบ่อนเนี้ย นะประชาชนเขารู้หมดเขาไปเล่นกันเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ย นะบ่อนพวกนี้ถามว่าต้องส่งสวยไหมส่งมันส่งให้ใครไม่มีใครยอมรับ นะครับอันนี้ก็เล่าเล่าให้พี่น้องฟังว่า บ่อนการพนันซ่อง สถานบริการเกิดเปิดเอ่อเปิดเกินเวลาหนี้นอกระบบ ค้าของเถื่อนค้ากามค้าผู้หญิงมาเฟีย ค้ายาเสพติดเหล่านี้ไม่สามารถจะหมดไปจากแผ่นดินไทยได้เพราะมันจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่ นะหาแดกกันเป็นทอดๆอืมนะครับนะ พอใครโดนจับมันก็ตัดตอนตัดตอนนะครับไม่มีทางจับอะไรได้เนี่ยก็บ่อนนะบ่อนบ่อนระยองเนี่ยถามว่าอ่าผู้กำกับเขาบอกอยู่ในเขตเมืองผู้กำกับต้องโดนไหม เออโดนไหม นะครับไม่เห็นมีอะไรทำอะไรนะอย่างมากอะไรย้าย เคยเป็นผู้กำกับที่นี่เสร็จก็ย้ายไปที่อื่นพอเรื่องเงียบสักพักก็กลับมาที่เดิม นะครับนะไปที่ไหนก็มาเปิดบ่อนพอโดนจับก็เด้งย้าย ทั้งๆที่การพนันนี่เป็นบ่อเกิดของอาชญากรรม นะ ทำให้ครอบครัวแตกแยก นะครับทำให้ ธุรกิจต่างๆก็ชิบหายหมดเพราะไปเล่นการพนันเงินทองก็หมด เป็นภัยต่อครอบครัวสังคมร้ายแรงแต่เป็นไง ก็อย่างมากก็ย้ายย้ายไปสักพักสามสิบวันก็กลับมาเหมือนเดิม นะครับนะกลับมาก็เป็นไงก็ส่งสวยต่อได้เงินมาก็ส่งสวยให้ ข้างบนแต่ไม่รู้ว่าส่งให้ใครมันเนี่ยมันมันไม่มีหลักฐานไง นี่คือประเทศเราเนี่ยดูเนี่ยดูนะครับ ไปเล่นการพนันที่บ่อนเนี่ยนะ เออ นะครับ อืม นะครับเนี่ยครับเนี่ยแล้วทำไงระยองเนี่ยตอนนี้ก็แพร่ไปทั่ว นะครับพี่น้องครับ เรื่องต่อไปก็เรื่องอะไรครับเรื่องอนุทินวันนี้ก็ไปกินกุ้ง นะครับอนุทินไม่กินกุ้งเอออนุทินกินกุ้งครับโชว์เห็นว่ากุ้งเนี่ยมันเป็นไงไม่มีโควิดไปกินไหนไปกินเชียงรายถ้าแน่จริงต้องไปกินนู่น แพกุ้งที่มหาชัยนู่นอนุทิน นะกล้าไหมล่ะไปกินที่มหาชัยอ่ะ ไปกินที่นู่นเชียงราย ไปกินเชียงรายมันจะมีอะไรโควิดไปกินที่นี่เลยแพกุ้ง ที่มหาชัย ไปนั่งกินตรงนั้นเลยครับ แกะกินเลยครับทั้งเปลือกเลยแบบวันนี้ดูกินทั้งเปลือกกล้าไหมนะ พอไปกินมหาชัยนี่บอกไม่กลัวถึงแม้จะมาจากมหาชัยก็ไม่กลัวกินทั้งเปลือกเลยโอ้โห ก็คุณรู้อยู่แล้วว่ากุ้งนั้นไม่ใช่กุ้งมหาชัย คุณถึงไม่กลัว นะครับ นะไปกินนู่นน่ะเชียงรายเนี่ย นะโควิดบอกกูอยากจะตามไปหาอนุทินเหลือเกินไปไม่ไหวมันไกลเหลือเกินตั้งแปดเก้าร้อยกิโล นะแน่จริงอ่ะ คุณอนุทินนะครับคุณต้องไปนั่งกินอยู่ที่แพกุ้งที่มหาชัย นะเอามาสดๆแล้วกินเลย นะเออกล้าไหมล่ะไปกินนะนู่นมหาชัย ส่วนอีกอ่ารายการหนึ่งกรมประมงหรือกรมอะไรเห็นก็บอกไปจัดกินกุ้งเหมือนกันแต่ปรากฏมีเครื่องหมาย ซี พี ผมดูดูใน เฟซบุ๊ก ไม่รู้ข่าวจริงข่าวเท็จอ่ะกินกุ้งแต่กุ้ง ซี พี กุ้ง ซี พี มันก็ปลอดภัยนะครับ แน่จริงไปกินกุ้งนู่นน่ะมหาชัยน่ะเหมือนกันน่ะ นะรัฐมนตรีนายกอ่ะพลเอกประยุทธ์ไปนั่งกินไหมล่ะกินไปกินที่แพกุ้งกล้าไหมล่ะ กลัวตายเลยผมว่าไม่กล้าละกลัวตาย กล้าหรือเปล่า นะ นะครับ นะกล้าหรือเปล่าล่ะครับ อืมนะฮะ กล้าหรือเปล่าล่ะถ้ากล้าก็เป็นไง ไปกินเลยนะฮะ นะครับผมว่าไม่กล้าแล้ว นะแล้วคนตอนนี้ก็กลัวหมดกลัวกุ้งกลัวอะไรต่างๆนะแต่ประชาชนคนยากคนจนเนี่ยเขาไม่กลัวแล้วแต่มันไม่มีจะกิน นะแต่คนที่มีตังค์ซื้อเนี่ยกลัวแต่คนคนจนไม่กลัวแล้วกูอยากจะกินเหลือเกินแต่ไม่มีกิน นะแต่คนที่มีตังค์เขาเขาก็กลัวนะครับนะ นี่ก็คือ เอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเราวันนี้วันเสาร์แล้วก็คุยสบายๆนะ นะครับ นะบ้านเมืองเราเนี่ยมันมันมันเป็นอย่างเงี้ย ร้านอาหารร้านอะไรต่างๆพรรคพวกวันนี้เขาก็บอกเขาก็เจ๊งหมดนะร้านซีฟู้ดเจ๊ง ไม่มีใครกล้าไปนั่งกินนะกลัวกลัวติดโควิด นะ นะครับเพราะฉะนั้นฝากนายกฝากอนุทิน รัฐมนตรีสาธารณสุขช่วยไปนั่งกินที่แพกุ้งที่มหาชัยหน่อย นะครับเออกล้าไหมล่ะ กลัวจะใส่ชุดอะไร พี อี อะไรเนี่ย นะใส่ชุดยานอวกาศกินกุ้งเลยสินะครับ เออนะครับหรือไม่ก็ไปซื้อนู่นน่ะ ที่หน้าทำเนียบวันเนี้ยวีโว่เขาไปขาย นะครับเขาไปช่วยขายให้กับประชาชนเท่าไหร่พันกิโลนะแล้วก็จนเกิดความวุ่นวายต้องไปโรงพักดุสิตอะไรโดนปรับโดนเปิบอะไร ไปซื้อกินเลย นะครับ นะก็ฝากนะครับอืมนะครับ นะ <coughs> นะฮะเนี่ยกรมประมงอะไรที่กินเนี่ยกินกุ้งโชว์แต่ มีตรา ซี พี นะก็แสดงมันปลอดภัยต้องไปกินที่มหาชัยนะครับฝากไว้ นะครับเรื่องต่อไปก็เรื่องศีละ กับเรื่องเสรีพิศุทธ์ก็เห็นเสรีพิศุทธ์โพสต์บอกว่าของขวัญ นะ ของขวัญปีใหม่ก็นะร้องเรียนไพบูลย์นิติตะวัน กับใครฮะสิระเจนจาคะเห็นเขียนนะ อืม นะครับสิระเจนจาคะ นะกับไพบูลย์นิติตะวันนะก็ร้องเรียนกันไปใครผิดใครถูกไม่ใช่หน้าที่ผม นะครับนะก็เป็นของขวัญปีใหม่บางคนก็บอกของขวัญปีใหม่อยากให้นายกลาออกอืมก็แล้วแต่ว่าของขวัญปีใหม่เป็นยังไงนะครับ ผลสำรวจของสำนักโพลไม่รู้สำนักอะไร เขาบอกว่าพลเอกประยุทธ์อนุทิน แล้วก็กระทรวงดิจิตอลแล้วก็สามคนนี่เป็น นะรัฐมนตรีในดวงใจโอ้โหนะครับลุงตู่เนี่ยนะอยู่ในดวงใจไม่รู้ไปสำรวจที่ไหน อนุทินอย่างนี้อะไรนี้นะ นะครับอืม นะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะครับวันนี้ นะครับมันก็ไม่ค่อยมีเรื่องเวลาวันวันเสาร์สบายๆอาจารย์ก็มานั่งจัดรายการให้กับพี่น้องฟังนะตอนนี้คนดูอยู่ทาง Facebook ก็ ห้าพัน กว่าคน ห้าพันสองร้อย นะครับ YouTube ก็ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า อ่าตอนนี้ก็ตีสัก แปดพัน คน นะก็กราบขอบพระคุณมากประมาณสัก แปดพัน คน นะครับ แปดพัน คนนะฮะแล้วก็ TikTok ก็เลยเข้ามาแล้วก็กดติดตามกดชื่นชอบกดแชร์ ไม่ต้องกลัวติดคุกที่นี่รับรองไม่มีการติดคุกเพราะผมพูดนี่พูดเรื่องจริงหมด <coughs> นะครับแชร์เลยเยอะๆแชร์ไปถึงอนุทินเลยถึงพลเอกประยุทธ์ นะแต่ไม่ต้องต้องไปแชร์ไปที่ลุงป้อมนะเพราะลุงป้อมเนี่ยแกแชร์อะไรไปแกก็บอกว่าอะไรไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ต้องแชร์ให้ไปละแชร์ไปก็ไม่รู้เรื่องแล้วนะไม่ต้องแชร์ไปที่ลุงป้อม แชร์ที่ไรก็ไปไงไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับนะไม่ต้องเลย นะครับไม่ต้องไม่ต้องแชร์ไปนะที่ลุงป้อมนะแชร์ไปลุงตู่ นะแชร์ไปแล้วก็บอกว่านะจ๊ะอืม ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าไปนะจ๊ะอยู่ที่ไหนไม่รู้ เขาไปกินกุ้งกันทั่วเลยไม่รู้นายกไปกินที่ไหนละกุ้งนะ ไปอยู่ไหนละจ๊ะอืม นะอืมนะจ๊ะอืม นะครับนะจ๊ะ อืมนะครับ ว่ากันไปนะครับมีใครอยากจะถามอะไรก็ถามมานะ เออนะไปสำรวจดวงจันทร์กันหรือยังอืมนะครับ จะกินจะอยู่ไม่มีนะดันจะไปดวงจันทร์ดูรัฐบาลนี่มันคิดอะไรแปลกๆนะ นะบางคนก็บอกว่าเป็นรัฐบาลตัวตลกอืมเพราะชอบตลกซกมกอะไรต่างๆนะอืม แชร์ทุกไลฟ์เอากราบขอบพระคุณครับ อืม นะครับ หัวละส่งท้ายปีเก่าหน่อยครับ ได้ครับ <laughs> นะครับนะ เออนะครับอืม นะครับนะ อืมมีอะไรบ้างครับ โควิดไม่เกี่ยวกับอาหารทะเลมันเกี่ยวกับคนที่ติดเชื้ออืม อยากรู้เรื่องอะไรนะ อะไรเนี่ย กระชายรักษาโควิดได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ใครรู้ก็ช่วยอธิบายนะผมไม่รู้ นะครับนะอ่านะฮะ มีเรื่องอะไรต่างๆนะครับ เอฟ ซี ก็มากันทั่วนะฮะ เอ่อนะครับมีหลายเรื่องหลายราวนะครับ วันๆก็คนก็พูดแต่เรื่อง เอ่อโควิดนะอืม นะคนชอบถามผมขัดแย้งกับคนนั้นคนนี้ไม่มีนะครับผมไม่ได้ขัดแย้งกับใครนะครับ ส่วนใครจะขัดจะแย้งกับผมก็ตามสบายแต่ผมไม่ได้ขัดและแย้งกับใครแค่นี้จบ นะไม่อยากเอ่ยชื่อบุคคลอื่นนะรายการเราเป็นรายการให้ความรู้ทางกฎหมาย รายการให้ความรู้ทางการเมืองเพราะนั้นเราจะไม่พาดพิงบุคคลอื่น ใครจะขัดแย้งกับผมใครจะทำอะไรนะไม่มีนะครับ ใครจะเสี้ยมจะอะไรไม่ อะไรไม่เป็นประโยชน์กับคนฟังเราไม่พูดเอาแค่นี้